สวัสดีครับ พบกับช่องของดี Channel อีกแล้วนะครับหายไปนานครับ วันนี้ก็มีเวลาว่างนิดนึงก็ได้มีโอกาสมาอัดคลิปนะครับ ก็ยังอยู่ที่เรื่องบอนยักษ์นะครับ ตอนนี้บอนยักษ์ นะครับ ถือว่ากำลัง มาแรงเหมือนกันนะครับ หลายๆคนชื่นชอบอยู่ วันนี้ผมจะพามาดูต้น สบู่เหล็กครับ สบู่เหล็ก บอนชนิดนี้มีลักษณะก้านเป็นสีดำนะครับ ชื่อว่าบอนสบู่เหล็กเป็นบอน อะโลคาเซียนะครับ กลุ่มอะโลคาเซีย ต้นนี้บางพื้นที่เรียกว่าออดิบดำนะครับออดิบดำ หรือว่า สบู่เหล็กนั่นเองนะครับ ใบเขาใหญ่มากครับ ดูขนาดใบครับ ขนาดใบใหญ่เป็นรูปหัวใจนะครับ เป็นรูปหัวใจ เส้นใบก็จะออกเป็นสี ม่วงเข้มๆนะครับ ม่วงเข้มๆเกือบดำครับ บอนชนิดนี้กินได้นะครับ สบู่เหล็กนี้กินได้ ในสมัยโบราณมีความเชื่อว่าถ้ากินเข้าไปแล้วนี่ จะอยู่ยงคงกระพันนะครับ ในส่วนหัว ปัจจุบันก็มีคนกินนะครับ กินเป็นอาหารนะครับ หัวนี่กินได้ หัวบอนชนิดกินได้ ก้านกินได้ครับ ตัวนี้นำไปแกงได้ โดยลอกส่วนเปลือกตรงนี้ออกไปนะครับนำไปแกง นำไปผัดหรือนำไปประกอบอาหารอย่างอื่นได้ครับ ตัวนี้นะครับ อย่าลืมครับเป็นบอนขนาดยักษ์นะครับ บอนขนาดยักษ์อะโลคาเซีย ใหญ่มากครับตอนนี้ใหญ่มาก ต้นนี้อายุน่าจะประมาณ 7-8 เดือนนะครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ เมตรห้าครับตอนนี้อยู่ที่เมตรห้าครับ ครับเลยครับดูความสวยงามครับ ความสวยงาม ตัวนี้เหมาะสำหรับปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ตาม มุมต่างๆของบ้านนะครับ อันนี้ใบอ่อนครับเพิ่งแตกใบอ่อน ทำเป็นไม้ประธานนี่ก็สวยนะครับ ตัวนี้ชอบแดดลำไรนะครับ โดนแดดแรงๆไม่ได้ครับ ชอบแดดลำไร แดดตอนเช้าอยู่ได้ครับ ต้นนี้ เจอแดดตอนเช้า 2-3 ชั่วโมงครับ อยู่ได้สบายแล้วก็สวยด้วยครับ ขอบคุณทุกการ ติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของดี Channel นะครับ เราจะทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ